วิธีชงนมเผือก 1 ลิตรชงยังไง มาดูกันเลย สูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการชงน้ำไว้กินไว้ขายและคนฝึกชงน้ำใหม่ๆ ด้วยนะครับ ส่วนผสมของเรามีดังนี้เลย ผงนมเผือกตา TEA 5 ช้อนโต๊ะหรือประมาณ 80 กรัม ชั่งแบบนี้เลย น้ำตาลทรายขาว 2 ช้อนโต๊ะ หรือแล้วแต่การชอบความหวานของแต่ละคน ครีมเทียมข้นหวานตาคาร์เนชั่น 150 ml นมข้นจืดตาคาร์เนชั่น 150 ml น้ำร้อน 700 ml มาเริ่มทำกันเลยนะครับ เทผงเผือกที่เราเตรียมไว้ลงไปในน้ำร้อน แล้วคนให้ผงละลายแล้วตั้งพักไว้ก่อน แล้วมาคนนมข้นหวานกับนมข้นจืดที่เราเตรียมไว้ให้ละลายเข้ากัน เทลงไปในน้ำเผือกของเรา แล้วคนให้ส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากันอีกครั้ง แค่นี้ก็ได้นมเผือก 1 ลิตรไว้กินไว้ขายกันแล้วนะครับ
ใครสนใจสูตรชงน้ำต่างๆ ไว้ไปประกอบอาชีพ สามารถไปไล่ดูคลิปได้ที่หน้าโปรไฟล์เลยนะครับ
ถ้าเห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์ฝากกดหัวใจคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป บันทึกไว้ดูทีหลัง ให้ด้วยนะครับ